สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ พาภรรยานางงามมาอยู่ บ้านสวน น้ำ รพีภัทร ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว ถึงจะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง แต่พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องหรูหรา แต่ว่าดูมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วด้วย ทุกอย่างที่ทำก็เพื่อครอบครัวกับภรรยาวิกกี้ ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกน้อย ชีวิตของเวียร์และวิกกี้หาชมกันได้ในช่อง YouTube ของเวียร์ และเทปนี้ได้แชร์แขกรับเชิญที่เวียร์บอกว่ามีแต่แฟนๆเรียกร้องเป็นพระเอกคุณพ่อลูกสอง น้ำ รพีภัทร คราวนี้มาเที่ยวบ้านสวนของเวียร์ที่อยู่ติดแม่น้ำนครนายกบนเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ ตอนนี้กำลังปรับปรุงให้น่าอยู่มากขึ้น แฟนๆที่ได้ดูเทปนี้บอกว่ามีความสุขไปด้วย เพราะทั้งฮาทั้งขำตลอด น้ำ รพีภัทรมาแคมปิ้งทำอาหารทานง่ายๆแบบสบายๆ และช็อตที่นักแสดงหนุ่มนัทอติรุธบอกน้ำ รพีภัทรว่ามีอะไรอยากแนะนำว่าที่พ่อลูกอ่อนหรือไม่ น้ำหันไปชมวิกกี้ว่าน่ารักจังเลยน้องแพรวา จนหัวเราะกันทั้งวง แล้วน้ำก็บอกว่าหน้าเหมือนแพรวา ยังหันไปถามอีกว่าชื่ออะไรนะ นัทและเวียตอบแทนว่าวิกกี้ และน้ำยังขำหนักมาก เพราะหัวเราะไม่หยุดก่อนจะบอกว่านึกว่าแพรวา แต่ยังดีเพราะมีประโยคโดนใจปิดท้ายจากน้ำว่าเลือกแล้วคือเธอ การจะมีครอบครัวต้องเลือกแล้วคือเธอเท่านั้น น้ำ รพีภัทรเล่าว่าเขาเป็นคนจังหวัดนครนายกโดยกำเนิด แม้เขาไปโลดแล่นในวงการบันเทิงใช้ชีวิตในเมืองหลวงหลายฤดู แต่ไม่เคยสลัดความคิดนี้ออกไปจากหัวได้เลย สักวันจะกลับมาอยู่ที่บ้านจังหวัดนครนายก ดารานักแสดงชื่อดังเล่าต่อว่าเขาชอบเลี้ยงไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจ แต่ก็เว้นวรรคไปช่วงหนึ่ง กระทั่งเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน กลับมาเลี้ยงอีกครั้ง จากความต้องการทำเป็นฟาร์มจริงจัง มีส่วนสำคัญทำให้ตัดสินใจพามินตรา ภรรยาและลูกๆ ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว สร้างรพีภัทรฟาร์ม จนเป็นรูปร่างอย่างที่ตั้งใจ เมื่อก่อนผมเป็นคนค่อนข้างจะเป็นสุขนิยม ก็เต็มที่ทำงานเต็มที่สนุกเต็มที่ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ถือว่าใช้ชีวิตคุ้มในช่วงวัยรุ่นนะครับ มันสุดโต่งเหมือนกัน แต่ว่ามีความคิดอย่างหนึ่ง วันหนึ่งอยากกลับมาอยู่ที่บ้านที่นครนายก ถ่ายละครตามโลเคชั่นต่างๆ ส่วนใหญ่ไปตามท้องทุ่ง ยิ่งทำให้เรานึกถึงบ้านเราตลอด ผมเลี้ยงไก่ชนอีกครั้งเมื่อประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ พื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อย มีทั้งบ้านแล้วก็มีที่อยู่หน่อยก็เลี้ยงไก่ มันก็จะแออัด และเราเริ่มจริงจังกับมันเป็นฟาร์ม ด้วยความจำกัดของพื้นที่เลี้ยงอะไรทั้งสิ้น ก็ไม่ไปรบกวนสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ